เทา ไปจับมันมาเร็ว ไปจับน้องมาเทา เทาเทา แม่บอกว่าให้จับน้องไว้เร็ว มันหนีไปอีกแล้ว เร็ว เออจับไว้นะ จับไว้ เรียกมันขึ้นบ้านบอกให้มันมากินข้าว เที่ยวทั้งคืนทั้งวันเลย เดี๋ยวจะใส่กรงแล้ว ดูสิดูน้องสิ เล่นกับน้องเบาๆลูก เล่นกับน้องเบาๆทำไมจะต้องทำส่งเสียงฮะ เล่นกับน้องเบาๆลูก น้องหนีเลยเห็นไหม